เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มาจากไหนไม่รู้ มาจากไหนไม่รู้ค่ะ
โอ้พายุหมุน
มาเร็วมาเร็วมาแรงด้วย
มาเร็วมาแรง โอ้โห นี่ครับดูเศษซากครับ โอ้โห มันมาแรงแซงโควิดไปแล้วครับนี่
อืมแรงจริงๆ
นี่ครับผลกระทบจริงๆ อันนี้ผลกระทบจริงๆครับโควิดไม่สามารถทำอะไรเราได้ครับ เราใช้ศาสตร์พระราชาในการสู้โควิดครับ เพราะฉะนั้นแล้วช่วงโควิดเราไม่เป็นไร เรามีกิน เรามีของ มีผักเยอะแยะเลย แต่ว่า โอ้โห เจอหมุนมารอบเดียวครับ เรา
หมุนมาแรง
หมุนมาแรงกว่าทุกปีครับ มันเป็นพายุหมุนครับ ไม่ใช่พายุลม ทุกครั้งที่เราเคยเจอมันเป็นพายุลมแรงๆ ซึ่งซึ่งลมแรงๆเนี่ยกำแพงดินทุกอย่างต้านได้หมดเลยครับ แต่วันนี้ไม่ใช่ครับ วันนี้กลายเป็นพายุหมุนมันหมุนเป็นวงเลยครับ เป็นวงมา เพราะฉะนั้นแล้วมันดูดหลังคาเรานะครับ ข้ามเขาเรียกว่าข้ามยอดต้นสักเอ่อต้นยางนาอ่าต้นยางนามาได้ครับ
แทน อย่าง
ข้ามยอดมะพร้าวสูงๆมาได้
ทำไมโดนทุกปีเลยทำไมมาทุกปี
มันตกเนี่ยครับ ระยะทางที่ตกไกลจากอาคารประมาณนะครับ เดี๋ยวตัดไปให้ชม ตัดไปให้ชมตรงนี้ อ่า ตัดไปให้ชมครับ นี่ครับ
ลงแล้ว
ระยะ
แรง
ที่ตกเนี่ยผมไปลากมาบ้างแล้วนะครับ นู่นครับประมาณร้อยห้าสิบเมตรร้อยประมาณร้อยกว่าเมตรอะครับ
ต้นต้นไม้ที่หัก
ประมาณร้อยกว่าเมตร
เกือบถึง
ต้นไม้
อันนี้คือหอบโครงสร้างมาด้วยนะ
ต้นไม้ที่หัก
โครงสร้างเหล็กที่เราใช้ไม่ใช่เหล็กบางนะครับ เหล็กหนาเอ่อตัวเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาตรวจสอบเป็นเทศบาลเขาก็มาตรวจสอบแล้วว่าเหล็กก็เป็นเหล็กหนา แต่ไม่น่าไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ครับ นี่หอบมาเลยครับ เดี๋ยวจะพาชมครับว่ามันเป็นยังไงครับ นี่อาคารหลังใหญ่มากนะครับ ประมาณสามสิบเมตร ความยาวนะครับ สามสิบเอ็ดเมตร ความยาวของอาคารนี่ครับ
สามสิบเอ็ดคูณ
อีกด้านหนึ่งที่มันหอบมาตัวอาคารอยู่ตรงนู้นครับ อ่าลาบไปหน้าเกาะ
ไม่เป็นไรลอยลอยลมเดี๋ยวมันจะลง
อืม อ่าเขาชินเขาชินมีเบาแล้วเด้อ
ลองนะขอดี
อ่าไม่เป็นไร โอ้ยลมเย็นดี เย็นจังเลย ต้นไม้ไหวหมดเลย เจออะไรกันนักหนา โน่นหักหมดแล้วเนี่ย โน่น โอ้จ้องปะทะแต่ต้นเนี้ย มันจ้องปะทะแต่ทนต้นแถวเนี้ยเนาะ เนี่ยดูดิ นู่นน่ะ นู่นน่ะ โอ้ยอย่ามาบน อืม ขนาดมือยังนิ่งๆไม่ได้เลย พัดตามแรงลม มีครับมีครับทางโน้น